อยู่เพิง ความหมายของคำว่าอยู่เพิง หมายถึงพักพิงในองค์พระผู้เป็นเจ้า เลวีนิติบทที่ 23 ข้อที่ 42 ถึง 43 เจ้าจงอยู่เพิงใน7 วัน ทุกคนที่เป็นชาวพื้นเมืองอิสราเอลให้เข้าอยู่ในเพิง เพื่อชาติพันธุ์ของเจ้าจะได้ทราบว่าเมื่อเราพาคนอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์นั้น เราได้ให้เขาอยู่ในเพิง เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ชนชาติอิสราเอลทนทุกข์ทรมานเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ เมื่อพระเจ้าทรงนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ พวกเขาได้พ้นจากการเป็นทาสและได้เข้าสู่แผ่นดินแห่งพระสัญญาคือแผ่นดินคานาอัน ได้พักพิงอยู่กับพระเจ้าตลอดไป พระคัมภีร์ได้บอกเราว่าในสมัยของโมเสสมีใครบ้างที่ไม่ได้เข้าพำนักอยู่ในเพิงกับพระเจ้าในแผ่นดินแห่งพระสัญญาคือคานาอัน ฮิบรู และใครหนอที่พระองค์ได้ทรงพระพิโรธตลอด 40 ปีนั้น ก็คนเหล่านั้นที่กระทำบาปและซากศพของเขาทิ้งอยู่ในถิ่นทุรกันดารไม่ใช่หรือ และแก่ใครหนอที่พระองค์ได้ทรงปฏิญาณว่าเขาจะไม่ได้เข้าสู่การพำนัก ซึ่งพระองค์ทรงประทาน ก็คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังมิใช่หรือ ฉะนั้นเราจึงรู้ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปสู่การพำนักนั้นได้ ก็เพราะเขาไม่ได้เชื่อ เช่นเดียวกันในเวลานี้เราและโลกกำลังเป็นทาสของความบาป เราต่างก็กำลังรอพระสัญญาแห่งการปลดปล่อยของพระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงสัญญากับเหล่าสาวกและพลไพร่ของพระองค์ว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดา เรามีที่อยู่เป็นอันมาก ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะได้อยู่ที่นั่นด้วย ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึง 3 เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระองค์จะมารับผู้ชอบธรรม หรือพลไพร่ของพระองค์ไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์ 1,000 ปี เป็นการพักผ่อน เนื่องจากการพ้นจากการเป็นทาสของความบาป วิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 6 ผู้ใดที่ได้มีส่วนในการฟื้นจากความตายครั้งแรกก็เป็นสุขและบริสุทธิ์ ความตายครั้งที่สองจะไม่มีอำนาจเหนือคนเหล่านั้น แต่เขาจะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าและของพระคริสต์และจะครอบครองร่วมกับพระองค์ตลอดเวลาพันปี ดังนั้นเทศกาลอยู่เพิงของคนอิสราเอลในสมัยโมเสสเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงการอยู่กับพระเจ้า 1,000 ปีบนสวรรค์และจะเริ่มตั้งแต่เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองเพื่อรับผู้ชอบธรรมไปอยู่กับพระองค์ 1 เทสโลนิกาบทที่ 4 ข้อที่ 16 ถึง 17 โดยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเทพดีและด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้นและจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศอย่างนั้นแหละเราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจผู้ที่จะมีส่วนเข้าในเทศกาลอยู่เพิงวิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 4 ข้าพเจ้าได้เห็นบัลลังก์หลายบัลลังก์และผู้ที่นั่งบนบัลลังก์นั้นเป็นผู้ที่จะพิพากษาและข้าพเจ้ายังได้เห็นดวงวิญญาณของคนทั้งปวงที่ถูกตัดศีรษะเพราะเป็นพยานของพระเยซูและเพราะพระวจนะของพระเจ้าและผู้ที่ไม่ได้บูชาสัตว์ร้ายหรือรูปของมันและไม่ได้ติดเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือของเขา คนเหล่านั้นกลับมีชีวิตขึ้นมาใหม่และได้ครอบครองร่วมกับพระคริสต์เป็นเวลา1,000 ปีวิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 15 และถ้าผู้ใดที่ไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือชีวิตผู้นั้นก็ถูกทิ้งลงไปในบึงไฟในระหว่างที่ผู้ชอบธรรมอยู่บนสวรรค์ 1,000 ปีอยู่เพิงคนอธรรมหรือคนชั่วอยู่ที่ไหนวิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 5 นอกจากคนเหล่านี้คนอื่นๆที่ตายแล้วไม่ได้กลับมามีชีวิตอีกจนกว่าจะครบกำหนด1,000 ปีนี่แหละคือการฟื้นจากความตายครั้งแรกโปรดสังเกตจะต้องมีการฟื้นจากความตาย2ครั้งคือครั้งแรกเป็นการฟื้นจากความตายของผู้ชอบธรรมเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาและการฟื้นจากความตายครั้งที่สองหลัง 1,000 ปีเป็นการฟื้นจากความตายของคนอธรรมดังนั้นเมื่อคนชอบธรรมอยู่เพิงบนสวรรค์ 1,000 ปีคนอธรรมคือคนที่ไม่ได้ฟื้นจากความตายครั้งแรกยังอยู่ในหลุมฝังศพในโลกที่ร้างเปล่าเปลี่ยวกับซาตานจนครบ 1,000 ปีจึงจะฟื้นเพื่อเข้าสู่การพิพากษาลงโทษดาเนียลบทที่ 12 ข้อที่ 2 และคนเป็นอันมากในพวกที่หลับในผงคลีแห่งแผ่นดินโลกจะตื่นขึ้นบ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์บ้างก็เข้าสู่ความอับอายและความขายหน้านิรันดร์วิวรณ์บทที่ 10 ข้อที่ 1 ถึง 3 แล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ท่านถือลูกกุญแจของบาดาลนั้นและถือโซ่ใหญ่และท่านได้จับพญานาคซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ผู้ซึ่งเป็นพญามารและซาตานและมัดมันไว้1,000 ปีแล้วทิ้งมันลงไปในบาดาลนั้นแล้วได้ลั่นกุญแจประทับตรา เพื่อไม่ให้มันล่อลวงบรรดาประชาชนได้อีกต่อไป จนครบกำหนดพันปีแล้ว จึงจะต้องปล่อยมันออกไปชั่วขณะหนึ่ง ใจความสำคัญของเทศกาลอยู่เพิงคือ อยู่กับพระเจ้า 1,000 ปีบนสวรรค์